แรกก็ต้อง ขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงธันยวีร์ ภูธนกิจนะคะท่านนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะรางวัลการวิจัยแห่งชาติในปี 2567 ในวันนี้นะคะท่านจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็น ผู้จะมาพูดคุยในส่วนของ NRCT Talk ในวันนี้ ในส่วนของ NRCT Talk ที่เราได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่ผ่านมาจนถึงปี 67 ก็ได้รับการตอบรับนะคะอย่างดีจากท่านสื่อมวลชนในการมาร่วมนำส่วนของประเด็นสำคัญนะคะท่านนักวิจัยที่มีผลงานที่มีความโดดเด่น หรือใน ประเด็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่น่าจะได้มีการสื่อสารออกสู่สาธารณะซึ่งเรื่องของการจัดกิจกรรมแบบนี้ก็จะเป็นการนำเรื่องของ งานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมนะคะเชื่อมโยงกับประเด็นเฉพาะเรื่องที่อยู่ในความสนใจและก็ตอบรับ ในส่วนของการเรียนเชิญท่านนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ ในหลากหลายสาขามาอยู่ในเวที NRCT Talk ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะเป็นอีกกลไกหนึ่งที่ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะภายใต้กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมพยายามที่จะทำให้มีความต่อเนื่องนะคะของการเห็นความสำคัญของบทบาทของท่านนักวิจัยนะคะงานวิจัยที่มีความโดดเด่นเพื่อให้สังคมและก็ทางสาธารณชนเนี่ยได้เห็นความสำคัญของมิติสาขาที่หลากหลายพร้อมกับได้เป็นการ สร้างแรง จูงใจนะคะแล้วก็ในเรื่องของ การสร้าง ความเข้าใจในส่วนของการสนับสนุนในเรื่องของการวิจัยนวัตกรรมของประเทศว่าเราต้องใช้เรื่องของสภากำลังเรื่องของการทำงานในการมีส่วนร่วมของหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะคะการสนับสนุนจากในบทบาทของงานทางด้านทั้งการบริหารแล้วก็ในเรื่องของทางด้านวิชาการเนี่ยร่วมกันเนี่ยในลักษณะอย่างไรบ้าง ในส่วนของรางวัลการวิจัยแห่งชาติก็มีการมอบเป็นประจำทุกปีนะคะท่าน กรมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชนะคะกรมสมเด็จพระเทพท่านก็ได้เสด็จพระราชทานรางวัล ในปีนี้ในงานวันนักประดิษฐ์เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะคะซึ่งท่านนักวิจัยดีเด่นนะคะท่านนักวิจัยที่รับรางวัลผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์คิดค้นวันนิพนธ์ก็เข้ารับพระราชทานถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ ในอีกวาระหนึ่งของการจัดกิจกรรมต่อเนื่องนอกเหนือจากในส่วนของการจัดกิจกรรม มหกรรมขนาดใหญ่ประจำปีอย่างเช่นงานวนประดิษฐ์แล้วนะคะความต่อเนื่องของการทำงานอย่างเช่นในเรื่องของกิจกรรมการสื่อสารสาธารณะ NRCT Talk จึงจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่จะมีความสำคัญนะคะกับแวดวงววนของเรา ในวันนี้ท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงธันยวีร์ ภูธนกิจนะคะก็ถือว่าเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาตินะคะท่านมีความเชี่ยวชาญสูง มีความมุ่งมั่นในการทำงานมีประสบการณ์โดยเฉพาะในเรื่องของตัวงานที่เกี่ยวข้องกับทางการวิจัยพัฒนาด้าน HIV นะคะในเด็กด้วยซึ่งทางวช.เองได้มีการสนับสนุนในเรื่องของงานวิจัยพัฒนานะคะนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยหลากหลายเรื่องแล้วก็ในเรื่องนี้คิดว่าก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะที่เราจะได้มาเห็นภาพ การดูแลนะคะแล้วก็ในเรื่องของการทำงานเชิงวิจัยพัฒนาแล้วก็ในส่วนงานที่เกี่ยวข้องด้วย ในส่วนของตรงนี้ทางวช.ก็ขอต้อนรับท่านอาจารย์นะคะแล้วก็ขอที่จะให้ท่านสื่อมวลชนเนี่ยได้ร่วมกันรับฟังนะคะแล้วก็ได้ร่วมแลกเปลี่ยนกับ ท่านนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์อาจารย์แพทย์หญิงธันยวีร์ในวันนี้คิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็ในโอกาสต่อไปนะคะทางวช.ก็จะได้มีการนำท่านนักวิจัยนะคะผลงานที่มีความโดดเด่นอื่นๆเนี่ยมาเข้าร่วมในส่วนของกิจกรรม NRCT Talk อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขออนุญาตที่จะเปิดกิจกรรมในวันนี้นะคะแล้วก็ขอให้ในส่วนของการเผยแพร่ผลงานการพูดคุยในส่วนของการใช้ประโยชน์นะคะการรับความรู้ต่างๆได้เป็นไปตามเจตนารมณ์ที่วางไว้นะคะขอบคุณค่ะ